สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับพี่ๆเพื่อน ซึ่งวันนี้นะพี่ๆเพื่อนครับ ผมจะกลับไปดูยังเสือสมิงอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆเพื่อน ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราจะได้พบเจอเสือสมิงตัวนั้นอีกหรือเปล่านะ พี่เพื่อน ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะ ซึ่งผมไปกับน้องเฟิร์สเช่นเคยนะพี่ๆเพื่อน ก็น้องเฟิร์สก็ยังกำลังจะลงมานะ ก็โอเค พี่ๆเพื่อนก่อนที่จะไปผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่ๆเพื่อน แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปกันดีกว่า น้องเฟิร์สเข้ามาสวัสดีคนดูกันแล้ว
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สลูกพีพงษ์ครับ
โอเค ก็ไปกันดีกว่านะเฟิร์สนะ
ใช่ครับ
อย่าเสียเวลาเลย ไปครับ ไปครับพี่ๆเพื่อน ซึ่ง
อุ้ยปลาอะไร
ปลากั้ง
นี่ตัวมัน
ก็เราก็ไม่ได้มาไปดูเสือสมิงก็นานแล้วนะพี่ๆเพื่อนครับ ไม่รู้ว่าเสือสมิงมันจะยังให้เราพบเจอกันอีกหรือเปล่านะ ซึ่งผมก็ต้องลุ้นนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็ไปดีกว่า เนี่ยจะเป็นมะเขือเปราะ หรือมะเขือพวงนะ นี่นะ นี่นะอีกต้นหนึ่ง ซึ่งมันขายได้นะพี่เพื่อนครับ นู่นอีก นู่นนะที่เราจะต้องเดินไปเห็นไหมบ้านนู่น แล้วมันอีกต้นหนึ่ง เหมือนจะเห็นวัวแตกตื่นอยู่นะ วัวแตกตื่นอะไรเราก็ต้องไปลุ้นนะ คือลมหนาวๆนี่พัดมาตลอดนะ ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะพี่ๆเพื่อน
จะเข้าหน้าแล้งอยู่แล้วพี่
เข้าหน้าหนาวอยู่ โอ้นะพี่เพื่อน เห็นวัวไหม ไม่รู้ว่าวัวตัวนั้นมันเป็นไรนะ นั่นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ
ตัวนั้นโหดนะ โหดไหมพี่
มันได้เกิดการนอนลงนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอีหยังนะพี่เพื่อน วัวก็อยู่ครบกันนะ นี่
ตัวนี้อยู่ตัวเดียว เดี๋ยวเขาเลี้ยง โอ้ย มันเสียววัวขึ้นมากเลย ตัวนี้แยกอยู่ตัวเดียวเลยพี่
ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกันดีกว่า จะเป็นที่พวกผมที่จะต้องนอน เฟิร์ส เดี๋ยวเองไปนอนก่อนเลย ตรงนั้น เดี๋ยวพี่ก็จะเป็นคนเฝ้ายามเอง เข้าใจไหม
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นกระดิ่งของวัวนะพี่ๆเพื่อนเนี่ย เห็นไหม นี่นะ เห็นไหม ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะ เนี่ยพี่ๆเพื่อน เจอไหม นี่นะ มันต้องทำสองข้างนะ มันก็จะดังนะ เก้นะ เก้เสีย ใช่ไหมเฟิร์ส
ใช่พี่ พี่นอนตรงไหนนะ พี่นอนบนก้อนหิน เย็นเจี๊ยบเลย
ไม่เย็นแล้ว ดูก้อนหินดิพี่ๆเพื่อน ธรรมชาติมันสร้างมานะ
ก้อนเบ้อเร่อเลย
ก้อนใหญ่แล้วก็แบนด้วยนะ
ใช่ พอดีเลย
ใช่ เป็น
นอนสบาย
ใช่ เฮ้ย เฟิร์ส
พี่ได้ยินเสียงอะไรปะ
พี่ได้ยิน ขบายมีเซอร์แนกะเมือง อะก็ เขาไปมีเสือได้ก็
ยัง
ไอ้เฟิร์ส
ยังไม่ได้นอนเลยนะพี่
ใครครับ โอทนาละ ใคร
เป็นอะไร
ไปแล้วแหละ โลนะ เยเมขี้โลนะ ใครครับ
อย่านะขี้มา
ฮะ
อย่านะขี้
เสือเหรอ
เออ อย่าเอานะสนะ
เขาเป็นเสือ แล้วคนข้างหลังเป็นใคร เนอะเมอ
อย่ามา อย่ามาละ
เป็นเมียเขานะพี่ๆเพื่อน
น่าจะเป็นเสือสมิงสองคนแล้วนะ
น่าจะใช่เฟิร์ส แล้วมากินวัวตรงนี้นานยัง
อย่าเอาพายอะก็
เขากินหลายครั้งแล้ว เฟิร์ส น่ากลัวมาก แล้วรอบนี้จะมาทำอะไรกันอีก
อย่าตาวินะ อย่าเกเอาละ
ฮะ
แล้วนี่นะ อย่าตาวิอ่ะ อย่าตาวินะ อย่าเอา
เขาจะมา
กินวัว วันนี้เขาหิว
ใช่
ทุกครั้งเขาจะกิน ทุกครั้งเขากินตัวหนึ่งกับเมียเขานะ คือจะอยู่ได้ประมาณวันสองวันเองนะพี่ๆเพื่อน
นี่จ่าฝูงนะพี่
ตัวเนี้ยนะ
ใช่พี่
ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอพี่ น่าจะตัวนี้แล้วมั้ง น่าจะโดนจ่าฝูงขวิด
ปล่อยให้โดนขวิดไปเลย
ใช่
อ๋อ ชนะอันนั้นเหรอ เหรอ
ไอ้อยู่ดูก็
เออ มันลีอองนะ
เออ อย่าลีอองละ
เขาจะไปกินวัวแล้วพี่วินเพื่อน ลีวะ กับเมืองลีชี
พี่ดู พี่ดู พี่ดู
เขาไล่ต้อนวัวไปแล้ว
เฮ้ย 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 เหมือนตัวนี้จะเป็นจ่าฝูงนะพี่
มันท้องเฟิร์ส
ใช่
มันท้อง
เอาแม่ลูกอ่อนด้วย
ลีวะ ลีอองชนะนะ ลี ลีเนาะกะมือ ลีแดนเวอร์นะ เฟิร์ส เอ็งคอยดูด้านนู้น ลีอองชนะ ชนะภูนะ พอง พอง เฮ้ย เฮ้ย ลีวะ กะมือ ใจเย็น เฟิร์สถือไม้ไว้ โอ้โห ไม้ยาวไม่ต้อง
โอ้โห ยาวเป็นเมตรเลยพี่
ลี ลีพอง กะมึงลีชีวะ
ลีชี นี่เยอะ
พองโอแดเพยนะ เฟิร์สไปดูทางนู้น ไปเร็ว ใส่ตะลุลีพองวะ เฮ้ย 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 เขาเดินตามวัวเรื่อยๆ เลยนะ พี่เพื่อน เฟิร์ส วิ่งไปดูทางนู้น พอง เนาะ พอง พอง เนาะวะ ชนะผู้ หลบ เอ้ย เอ้ย ไอ้เฟิร์ส เขาจะจับวัวแล้ว ไอ้เฟิร์ส โอ้ย ดีนะลูกวัวหนีก่อน ไอ้เฟิร์สเอ้ย ไอ้เฟิร์ส เราต้องไปต้อนวัวทางนู้นเร็ว เดี๋ยวมันจะไปยุ่งรีสอร์ทเรา ลีลูกะเมือง เฮ้ย เฮ้ย แกะ แกะ เบอร์ลีแล้ว มาแกะเมื่อได้เยอะได้ชะขั้วอยู่นะ เฟิร์ส เขาไม่ตามวัวแล้ว แกะสายตะลูนะ โลมาอองเยอะได้ชะขั้วอยู่นะ
ทำไมวัวมันจับเรื่อยๆ ทำไมพวกเราไม่จับไว้
เฟิร์ส ระวัง
ใครของไปยอง เดี๋ยวเอานี่ ใครของไปยอง เฮ้ย อายุ อายุ
สาแม่ สาแม่
แปลว่าอะไรพี่
ไม่รู้ สาแม่ สาแม่ แอบเฟิร์ส แอบ แอบแล้ว สาแม่
แปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้ เดินมีเสื้อปะขัว อาโก กะเมืองฮี
สาแม่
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 เข้ามาไม่ได้หรอก เชื่อผมสิ สัตว์เอ้ย
เสียงมัน เมื่อกี้มันพูดอะไรอะพี่
ไม่รู้
สาแม่ สาแม่
สาแม่นี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนเป็นภาษาพม่าเลยพี่
ไม่รู้อะ สาแม่ อะไรเฟิร์ส
เริ่มเงียบแล้วนะ พี่ลองส่องดูข้างๆ พี่
อยู่ไหม
นั่นไง นั่งคุยกัน ว่าจะกินคนไหนก่อน
กะเมืองคาบายมีเสื้อปะปะ
พี่ พี่ พี่บาส พี่บาส
หืม อะไร
ไอตัวนี้มันฉลาด
ทำไม
พี่ดู
ไหน
เฮ้ย ตัวนี้มันฉลาด สาแม่
เยะ กะเมืองเกะลีโอ
สาแม่
คาบายมีเสื้อได้
สาแม่
มาเกะเมื่อได้เยอะนะ
เฮ้ย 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 สองทางเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้ก็มีพี่
เอาก็คาบายมีเสื้อได้ เฟิร์ส มันเข้ามาแล้ว
สาแม่
นี่เมื่อได้สปุเซอ
สวยด่า
อาโกนาลี กะเมืองเกะเมื่อได้เยอะ อาโกลีอองคือสปุเซอน่ะ
สาแม่ มันแปลว่าอะไรอะพี่ สาแม่ สาแม่ เฮ้ย เฮ้ย รออะไรล่ะ ขึ้นเลยสิ สาแม่
ลี่เคาะ
สาแม่
ผมขออนุญาตแอบก่อน ผมขออนุญาตแอบก่อน น้องเฟิร์สตอนนี้ก็อาจจะแอบแล้วนะ
เฮ้ย พี่บาส สองตัวเลยพี่
ไซตะลุลี มองคือเยลี ตอนนี้น้องเฟิร์สเหมือนจะไม่เจอผมนะ เฟิร์ส เฟิร์ส
สาแม่
ไอ้เฟิร์ส มึงได้ยินกูไหม เหมือนน้องเฟิร์สจะไม่ได้ยินผมนะพี่ๆ เพื่อน เฟิร์ส
เฮ้ย เฟิร์ส สาแม่ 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 สาแม่
อะไรวะ อะไรวะ
แปลว่าอะไรไม่รู้ สาแม่ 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 เฮ้ย สาแม่
สาแม่ สาแม่ สาแม่
เอ้า พี่บาส ไปแอบอะไรตรงนั้นน่ะ
สาแม่
โอ้ย ตัวอะไรกัดวะ จะเพิ่งกัดตอนนี้
สาแม่ สาแม่ เย็ดละ สาแม่ เฟิร์ส
อาสาแม่
ไป หลีเสีย หลีลู่เนาะ
โอ้ กูจะฆ่าไก่ได้
เบอร์ยังไง
สาแม่ พี่ มันจะไปแล้ว
เหมือนมันจะกินเราไม่ได้ แล้วก็มันจะถอยแล้วนะพี่เพื่อนครับ
เดี๋ยวปองเบื่อ อาสาแม่ ไป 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 เสือสมิงบ้า อย่าไปกินวัวนะเว้ย
ลีลู ลู ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวต้องไปถามแม่พี่บาส สาแม่นี่เป็นแปลว่าอะไร
น่าเบื่อวัยรุ่นท่อดังมาก จริงๆ พี่ๆ เพื่อน โอเค เฟิร์สไป เดี๋ยวเรานอนกันดีกว่า โอเคครับพี่ๆ เพื่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2 แล้วนะพี่ๆ เพื่อน ก็คือเราใช้กันเวลากันคอยดูวัว คอยดูเสือสมิงทั้งสองตัวนะพี่ๆ เพื่อน ก็คือมันเป็นอย่างครั้งแรกที่ผมเคยถ่ายมาก็จะเป็นเสือสมิงตัวเดียวนะพี่ๆ เพื่อน ก็คือเป็นน้าเฟิร์สเนาะ เรามากันก็จะเห็นประจำนะพี่ๆ เพื่อนครับ ก็จะเป็นเสือตัวเดียว แต่รอบนี้เรามานะ มียังทั้งหมดสองตัว
ใช่
ก็คือตัวเดิมแล้วก็ตัวใหม่ ก็คือมันเป็นผัวเมียกันพี่ๆ เพื่อนครับ
ใช่
ซึ่งผมคิดว่าที่ผัวมันมาหากินวัวก็น่าจะลากเนื้อวัวหรืออะไรกลับไปให้เมียมันกินหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ เพราะผมก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องของมัน แต่ตอนนี้ก็เราก็คอยไล่คอยนู่นคอยนี่ดูวัว แต่ตอนนี้วัวไปทางนู้นแล้ว เราจะต้องต้อนมันกลับมาเพื่อตรงนี้นะ น้าเฟิร์สเนาะ
ใช่ครับ
ยังไหวใช่ไหมเพราะตอนนี้ก็ดึกแล้ว
ไหว
ก็โอเคพี่ๆ เพื่อน เดี๋ยวเราขออนุญาตนอนพักกันก่อนครับ โอเคครับพี่ๆ เพื่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 แล้วนะพี่ๆ เพื่อน เดี๋ยวผมคิดว่า เดี๋ยวผมกับน้องเฟิร์สก็จะคิดว่าจะนอนกันแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้ไปต้อนวัวกลับมาครบทุกตัวแล้วพี่ๆ เพื่อน ก็ไม่มีตัวไหนที่จะบาดเจ็บแล้วนะ ก็โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆ เพื่อนติดตามกันด้วยนะ ก็เอ็งหิวข้าวอีกไหมเฟิร์ส
ไม่หิวแล้ว
ก็คือดูพี่ๆ เพื่อนผมวิ่งไล่มานะ จนผมหิวข้าวอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ผมก็ขี้เกียจที่จะกลับบ้านแล้วนะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะนอนตรงนี้ แล้วก็จะนอนให้มันเช้าเลยพี่ๆ เพื่อน ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับเฟิร์ส
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ